อะไรแวบๆ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง สงสัยจะตาฝาด
อยู่นี่ ไม่ต้องสวดไม่ต้องสวดไม่ต้องสวด แกมานั่งทับที่ฉันออกไป
ครับพี่
ไป
ตรงไหน
แกมานั่งทับที่ฉันตรงนี้แหละออกไป
ตรงนี้เหรอ
ตรงนี้แหละ
ออกแล้ว
กูเข้าได้ยังอ่ะกูรอสักพักแล้ว
บอส
เสียงดังโวยวายอะไรกันเนี่ยเบ๊
บอสผีหลอกผี
บ้า พี่ป๊อปเดอะซันสวัสดีครับ
ไม่ใช่ ผีนี่ผี
ผีเหรอเนี่ย
ใช่พวกแกมาสร้างบริษัททับที่ฉันออกไป
โอ้ผีที่ไหนตาหวานขนาดเนี้ย นี่ ถามจริงอะ เป็นผีจริงเหรอ แล้ว เป็นอะไรตายอะ
จมน้ำ
จมน้ำ บ้า ชุดแห้งขนาดนี้จมมันก็ต้องชื้นๆดิอย่างน้อยเปียกๆหน่อยนี่ตัวแห้งเลย
กูตายหลายปีแล้วให้กูแห้งมั่งเถอะ
แล้วนี่ถามจริงอะ เป็นผีทำไมต้องใส่แต่ชุดขาววะไม่มีชุดอื่นบ้างเหรอชุดดำชุด เอางี้อ่ะ นี่ลองสูตรดูลองดูอ่ะลองดูว่าจะเป็นผีหรือใส่สูทแล้วมันจะเป็นไงอ่ะลองดูลองดูลองดูลองสวมลองสวมดูอ่ะลองสวมดูสวมดู นี่ ผีภูมิฐาน เนี่ยวันหลังแต่งตัวให้มันดีหน่อยเป็นผีจะคิดมาหลอกประธานเนี่ย นี่ เป็นผีจริงเหรอเนี่ยลองหลอกให้ดูหน่อยดิอยากเห็นผีหลอก
แห้ง
เอาดีๆเป็นผีแอ่แห่แล้วใครจะไปกลัวไหนลองแลบดิ
ฮือ บู บู
ให้ทำอะไรมึงก็ทำนะ ดีดีเฮ้ย
ลบหลู่
ไม่ได้ลบหลู่ แต่ว่าเฮ้ยจะเป็นพงเป็นผีหลอกกันนะมันต้องมีเหตุมีผลสิวะ จะมาหลอกทำไมเนี่ยไหนบอกดิ
ก็มึงสร้างออฟฟิศทับที่กูมึงออกไป
ที่ใคร
ที่กู
มันจะไปที่มึงได้ไงนี่มันบริษัทกูชื่อกู
ที่กูกูตายที่นี่
มึงตายที่นี่ไม่ได้ว่าหมายถึงว่ามึงจะเป็นเจ้าของที่นี่ ชื่อเนี่ยมัน เบสคุณไปตามซานิหัวหน้าฝ่ายบุคคลมาสิ บอกให้เอาเอกสารเรื่องที่ที่นี่มาด้วย เดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงผีมึงรอก่อนมึงเดี๋ยวมึงรอก่อน มึงหลอกกูไปก่อน
ลบหลู่
มึงรอแป๊บเดียว
มาแล้วค่ะ
ซานิ
ค่ะบอสนี่ค่ะหนังสือสัญญาเช่าค่ะ
อ่ะ
อ่ะบอสคะนี่ใครคะเนี่ย
ผีดิ
แอะแฮ่
แต่แห่พ่อมึงสิ
เฮ้ย โอ้โห
อะไรคะ
ลบหลู่
พี่เหรอคะ
ผี
บอสดูก่อนค่ะ
นี่นี่เห็นไหม หนังสือสัญญาเช่าปาโมดปาทาน
นี่
นี่มันบริษัทผม ชื่อมึงอยู่ไหน
ลบหลู่
คุณไม่ได้ลบหลู่ เสียภาษีถูกต้องสรรพากรก็จ่าย มึงจะมาบอกเป็นเจ้าของที่นี่ไม่ได้มึงไม่ได้เสียภาษีไม่ได้นี่มันที่ของบริษัทผม
ถูกกับบอส
แต่กูตายที่นี่
โอ
โอ้้
ยคุณจะเอาการตายที่นี่ไม่ได้นะคะถ้าเกิดคุณตายที่โรงพยาบาลแล้วเป็นไงคะคุณต้องเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเหรอคะแอะแฮ่แอะแฮ่
ย มึงก็มีเหตุผลถูกไหม
ถูกไหมคะ
ที่ที่นี่มันเป็นที่ของผม
แล้วกูต้องทำยังไง
มึงไปอยู่ที่อื่นเลยมึงอยู่ที่อื่นเลยไปเป็นผีเร่ร่อนที่อื่นนู่นแล้วจะมาหลอกเนี่ยพนักงานก็ทำงานกันยังไงออกไป
โอ้โหเฮ
ไปเบลอ
ว้ายตาย
ออกไป
ไปทางไหน
ไปทางนู้นออกไปเลย โอ้ย วุ่นวายชิบหายเลยเป็นผีภาษาอะไรวะ แม่งอยู่ดีก็มายึดที่ยึดทาง
ไม่รู้ที่
แม่ตายที่นี่แล้วเป็นเจ้าของที่นี่
บอส
ปวดขี้เหรอตอนนี้
กลัว
กลัว
กลัวบอสไม่กลัวผีอะ
อะไร
โอ้ยกลัวแทบตายอุ้ย
จังหวะมันแอะแอะเมื่อกี้กูเกือบตาย ทีนี้มึงน่ากลัวกว่าผีอีก
บอส
ไปรีบกลับบ้านดิไปรีบกลับบ้านเดี๋ยวผีมาอีกไป
ไปดิค่ะ ใช่ใช่ใช่บอสกลัวผีแต่ไม่กลัวเลยไปค่ะ
กลัววาย เอาอีกแล้ว
ไปแล้วเร็วเร็ว
ผีมึงใช้ไม่ได้เลยผีมึงคือแม่นาคช่องห้ามาก่อน
ทำไมอ่ะ เฮ้ยคุณลีลาวดีวัชรบล
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวกูเล่นผีเองเดี๋ยวมึงดู
เดี๋ยวดู ของจริง
เอามา
ดูของจริงเลย
เมื่อกี้มึงเป็นใครนะ
ฮะ
พี่ป๊อป
ใช่พี่ป๊อปเดอะซัน
เดอะซัน เดี๋ยวมึงรอดูโป่งหินเหล็กไฟ
<laughs> เจอพี่โป่งเดอะมอลล์
เอาเปลี่ยนตัวไหน
มึงยังไม่เห็นกูอีกเหรอ
ว้าย
ว้าย
ว้ายผี
ว้าย ว้ายว้ายคนว้ายว้ายคนว้าย
อะไรอ่ะ
กูเป็นผี
กูรู้แล้วมึงเป็นผีมาทำไมอ่ะกูทำงานเนี่ย
มึงไม่ได้ทำงานมึงนั่งทับที่กู
ที่มึงอะไรเก้าอี้ส่วนรวม
ที่กูตายตรงนี้
ตรงนี้มันจะมีใครตายได้ไงวะทำงานจนตายเงี้ยเหรอบ้าเปล่า
ใช่กูทำงานจนตายแล้วกูตายท้องกลมด้วย
ว้ายตายแล้วกูลังเลเลยนะเนี่ย กูลังเลเลยกูเรียกบอสก่อนบอสครับ
เอาอะไรคุณว่าจะตะโกนโหวกเวกโวยวายอะไร
ผีอะผี
ไหน ไหนผีอะ
เนี่ย
อยู่ตรงไหน
ว้าย ไม่ตกใจกูเลยเหรอ
นี่ใครอะ
พี่โป่งเอง
เอาร้องเพลงหน่อยสิ
แอบมองเธอเมื่อยะ
โอ้ย โอ้ยอะไรนี่คุณตามมาหลอกมาหลอนใครลูกน้องตกใจหมดแล้ว นี่เป็นอะไรตายเนี่ย
จมน้ำตาย
จมน้ำตายแล้วทำไมตัวไม่เปียกอ่ะ
ก็ กูจมน้ำอยู่วันเดียว
เลอ
อุ้ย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 
เอ้าตัวจะได้เปียกไงนี่เอา
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ผีเปียกไปหมดแล้ว แล้วตอนบ่ายจะเล่นยังไง
ก็คุณบอกจมน้ำตายมันไม่เหมือนคุณหลอกนี่
โอ้ยมึงลาดทางแก้วก็ไม่เหมือน อีนี้ ผีเปียกไปหมดแล้ว
ไอ้แกผีพราย
เดี๋ยวเล่นรอบแรก
มันเหมือนเพลงไงกล้วยตานี ผีเปียก
ตอนเล่น
ตายหวีเหี่ยว
ตอนก่อนเข้าซีเคร็ตไม่เห็นมึงเล่นคมกันอย่างนี้เลย
ขอไปผีเหี่ยว ไม่คุณจะมาบอกจมน้ำตายได้ไงแล้วโทษนะ โอ้โหชุดทำไมมันต้องใส่ชุดแบบนี้ตลอดเลยชุดต้องสีนี้
ก็ตายชุดนี้ก็ต้องใส่ชุดนี้ไม่มีคนทำบุญไปให้
อ๋อ เหรอคือเปลี่ยน character ไม่ได้เลยไหนลองดูสิลองดูลองดู
ใช่
ลองดู ลองดูสิ
ให้กูใส่สีส้มเลยเหรอ กูเหมือนพระเลยนะถ้ากูใส่อ่ะ
เอาลองดูลองดู
Fitting ผีหน่อย
ลองดู เออ
อืม
ดูตึงๆนะ
อายุวันนะสุขะนับตังค์นะลูก
โอ้โห
เอาออกเถอะ
พาพวกกูลงนรกอีกแล้วเอาออกเอาออก เออ ทำไมคุณมีปัญหาอะไรคุณมายืนอยู่ตรงนี้ทำไม
คุณนั่งทับที่ผม
นั่งเฮียอะไรยืนอยู่
คุณยืนทับที่ผมก็ได้
อะไรที่บอกว่าเป็นที่คุณ
ผมตายที่นี่ผมก็ต้องเป็นเจ้าของที่นี่
ไม่จริงอะที่นี่เป็นที่ของฉัน
ที่ของผม
คุณว่าน
ครับ
โทรหาเบสสิ บอกสิว่าให้เอาสัญญาเช่ามาให้ดูหน่อย
อันนั้นมันเครื่องคิดเลข
อ้าวเฮียฉลาดผีฉลาด
มึงก็ไม่ต้องหาขนาดนั้นก็ได้กูคันไปทั้งหัวแล้ว
โทรหาเลย คุณกดเอ้ย
เบสเพื่อน love
ขอโทษนะ
ไม่ได้ต่อสาย
เฮียเอ้ย wireless ก็ไม่ได้
จะเอาหาถึงไหนมือถือมึงไม่มีกันหรือไง
โอ้
คุณเบสครับผีมาครับคุณเบสช่วยเอาโฉนดแล้วก็สัญญาเช่าออฟฟิศมาด้วยนะครับด่วนเลยนะครับท่านประธานเรียกแล้วครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลย รอหลักฐานมา
ตอนนี้ไม่ต้องรอหลักฐานหรอกรอกูแห้งก่อน
บอสคะนี่ค่ะ โฉนดค่ะแล้วก็สัญญาเช่า
อะ
บอสค่ะเดี๋ยวก่อนนี่ใครเหรอคะ
ผีไง
ใช่ครับ กู
กูพ่อมึงนี่ มาอ่านนี่ก่อนหนังสือสัญญาเช่าหนังสือฉบับนี้ข้าพเจ้าซานิอำเภอนี่คุณอ่าน
ไม่ใช่ซานี้ถ้าคนเห็นนะเขียนชื่อกูอยู่ นายโอ๊ตไง
เขารู้แล้วมึงเป็นเจ้าของจริงๆ
โอเค
ให้กูเล่นก่อนสิ
ได้เลย
นี่คุณเห็นไหมดู
เห็นครับ
มันไม่ใช่ของของคุณ
แต่ว่าผมตายที่นี่บรรพบุรุษผมก็อยู่ที่นี่
อย่างนี้ก็ไม่ถูกนะคะถ้าเกิดว่าคนที่ตายที่โรงพยาบาลก็ต้องเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอย่างนี้เหรอคะ
เออว่ะ
ไม่ถูกค่ะ
ผมตายที่วัดก็ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเหมือนกันครับ
ไปทางพระอีกแล้ว
คุณจะไม่กลัวผมหน่อยเลยเหรอ
มันไม่ใช่ที่ของคุณแล้วเราไม่กลัวคุณด้วยแล้วดูทรงคุณสิหวีเหวอไม่มีเลยคนทำบุญไปให้อ่ะ
พยายามแต่งเป็นผีแล้วครับแต่เหมือนคนจรจัดมากๆเลย
โฮมเลย
อาจจะเป็นเพราะตัวคุณเอง
ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณออกไปตายที่ไหนก็แล้วแต่แต่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณคุณออกไปซะ
ไม่ได้
ใช่
ออกไปเลยไป
คุณออกไป
ไป
โน้นทางออกทางนู้น
ออกไปเลย
ไป
ได้เลยผมอยากออกสักพักแล้วครับเพราะว่าผมเปียกไปหมดแล้วครับ ไปโอ๊ย
โอ้ โอ้
โอ้
โอ้พี
ใช่ โห ตอนจมน้ำมันกระโดดลงไปแล้วเจอตอทิ่มครับ เมื่อกี้จับเจอตอเหรอครับ ได้อย่าลืมทำบุญให้ผมด้วยนะครับ
ไปคุณไปได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
ไม่รู้จักที่จากทางของตัวเองจริงๆเลย
มาทับที่อะไรวะ
นี่ที่ของเรานี่นะ
เฮ้ยบอสมาแล้วโอ้ยขนลุก
อุ้ย อย่างน่ากลัว
อุ้ยบอสเก่งมากเลยอะบอสหลอกผีอีก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
ทีนึงอะ
เมื่อกี้ผีเหรอ
กลัวนี่มึงนี่แหละ
ผมเปลี่ยนชุด ได้หรือยังครับ
ว้าย
มึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของมึงมึงก็ไม่เปลี่ยน
เดินออกไปไม่มีคอสตูมมารับเลยครับ คันหัวสักพักแล้วครับ
คัดไปเปลี่ยน โผล่มาแล้วไป
โหพร่ำ
เออ